นี่ดูเลขไมล์ฮะ เก้าหมื่นสี่พัน โล ชัดๆนะครับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่น้องสุขับมา
มาครับคุณผู้ชม
เรียบร้อย
คลิปนี้ผมพาคุณผู้ชมมาดู Vios เข้าใหม่ทั้งหมด ยี่สิบสอง คันครับคุณผู้ชมราคาเริ่มต้นที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ไม่ เก้าหมื่น ต้นๆมีให้ดูฮะสำหรับคลิปนี้ครับรถโคตรสวยคุณผู้ชมดูแต่ละคันเนี่ยนี่นี่คันนี้ไม่ เก้าหมื่นสี่พัน ทะเบียนสวยด้วย หกสี่แปด นะครับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมครับทุกคันราคาไม่ถึง สามแสน นะฮะรถหน่วยงานครับรถหน่วยงานของธนาคารออมสินปลดระวางมาครับล็อตนี้มาให้ ยี่สิบสอง คันแบบจุใจเลยนะครับใครสนใจราคาแบบย่อมเยาวแบบนี้แล้วได้ Vios ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด ไปใช้นะครับรับรองได้ว่าสวยน่าใช้ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันแปดร้อย เท่านั้นสนใจตามมาดูคลิปนี้ต่อให้จบนะครับไปครับสวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีนะครับพี่ๆทุกคนที่สนใจ Vios มือสองทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กันกับผมครับ Vios มือสอง พบกันกับผมบิวเพชรยนต์อีกเช่นเคยครับ คุณผู้ชมครับวันนี้นะฮะเราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์นะครับกรุงเทพมีนบุรี ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับคุณผู้ชมแน่นอนเจอกับผมบิววีออสมือสองวันนี้ผมมี Vios ให้ดูครับตามสัญญาเลยฮะตามที่ประชาสัมพันธ์ไปครับว่าจะมี Vios ล็อตใหญ่ๆเข้ามาอีกหนึ่งล็อตครับวันนี้เข้ามาแล้วฮะยี่สิบสองคันนะครับอัปเดตกันเรียบร้อยแล้วนะครับยี่สิบสองคันเข้ามาครับนี่จำพวกคันนี้นะครับทะเบียน แปดเจ็ดหนึ่งสาม แบบนี้นะครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สิบเจ็ด ไมล์ เก้าหมื่น คุณผู้ชมครับ บอกได้เลยว่าจุใจแน่นอนราคาแบบว่าไม่ถึง สามแสน ครับเริ่มต้น สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทคุณผู้ชมเอา Vios Gen สาม เนี่ยแบบนี้ไปขับนะครับเนี่ย Vios Gen สาม แบบนี้ปี สิบเจ็ด ปี สิบแปด นะสำหรับล็อตนี้ ยี่สิบสอง คันนะครับเลขไมล์ต่ำสุดที่ เก้าหมื่น กว่าโลนะตอนนี้ เก้าหมื่น โลเนี่ยคันนี้ติดจองเรียบร้อยแล้วนะครับคันนี้ไมล์ เก้าหมื่นสองพัน โล Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ขายอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคุณผู้ชมปี สิบเจ็ด นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน แต่ได้ไมล์ เก้าหมื่น นะอ่ะ คันนี้ติดจองเรียบร้อยคุณผู้ชมครับรถยังไม่ถึงบริษัทเลยติดจองเรียบร้อยแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวคลิปนี้เรามาดูกันครับว่ามีคันไหนเหลือบ้างไมล์น้อยๆยังมีอีกไหมคุณบิวหลายคนตั้งคำถามแน่นอนยังมีอีกนะครับไมล์ เก้าหมื่น กว่าๆยังมีอีกในราคาเดียวกัน สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะฮะราคาไม่ถึง สามแสน ราคาโคตรดีนะครับต่ำสุดที่เท่าไหร่คุณบิวครับล็อตนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับสำหรับคลิปนี้แล้วก็ล็อตนี้นะครับต่ำสุดที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันแปดร้อย บาทนะครับเริ่มต้นนะ สี่พันแปดร้อย บาทตลอดอายุสัญญานะครับสำหรับกลุ่มลูกค้าที่มีเครดิตดีนะครับฟรีดาวน์ได้นะครับข้าราชการและวิสาหกิจพนักงานบริษัทที่รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะครับเอาเรทดอกเบี้ยถูกๆไปด้วยนะฮะก็ติดต่อสอบถามกันได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูคลิปกันดีกว่าเริ่มต้นที่คันนี้เนาะติดจองไมล์ เก้าหมื่น ผมขออนุญาต ข้ามไปข้างหลังแล้วกัน วันนี้ผมมีโพยมาด้วย นี่ ผมมีโพยมาด้วย ผมมีใบราคาใบเลขไมล์เนาะ เพราะว่า ยี่สิบ กว่าคันเนี่ยคุณผู้ชมดูเนี่ย ยี่สิบสอง คัน ตัดคันแรกออก คันแรกเป็นซิตี้นะ ตัดคันแรกออกเหลือ เหลือ ยี่สิบเอ็ด คันนะครับ ผมจำได้ไม่หมด ยี่สิบเอ็ด คัน นะ ต้องขอดูโพยกันนิดนึงเลยนะครับสำหรับวันนี้ อ่ะ ดูคันข้างหลัง ทะเบียน สามหนึ่งศูนย์แปด ครับ หน้าตาแบบนี้ไม่มีไฟตัดหมอกด้านหน้า Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ครับ ขออนุญาตดูโพยแป๊บหนึ่งนะฮะ สามหนึ่งศูนย์แปด ครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปี สองพันสิบแปด ครับ คุณผู้ชมคันนี้นะฮะ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมครับ ดูสภาพรถนะฮะ นี่นะ สภาพแรกรับนะครับ เพิ่งรับเข้ามาเลย เพิ่งลงเทรลเลอร์มาถึงนี่เลยนะครับ นี่ หนึ่งจุดห้า รุ่น J มีเซ็นเซอร์ด้านหลังครับ รถหน่วยงานนะฮะ รถหน่วยงานของธนาคารปลดระวางมานะครับ รถหน่วยงานข้อดีคืออะไรครับ เข้าศูนย์ทุกระยะทุกหมื่นโล หรือว่าทุก หก เดือนนะครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปกติคุณบิวผมเห็นเป็นล้อแม็กไม่ใช่ เอ้ย เป็นล้อกระทะไม่ใช่หรอ ขอโทษทีครับพี่ หนึ่งจุดห้า รุ่น J ของผมเป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้วนะครับ เป็นล้อแม็กเรียบร้อยแล้ว พี่ไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมนะครับ ถึงเวลานะครับผมสปารถให้เรียบร้อย ล้างขัดสีเปลี่ยนถ่ายของเหลวครับ น้ำมันเครื่องนะฮะ กรองแอร์กรองอากาศ coolant นะครับ เช็คให้หมดทุกอย่าง แอร์เย็นเพลงเพราะจบนะครับ ยาง ถ้าเป็นปีเก่าผมเปลี่ยนให้เลย เป็นปี สองพันยี่สิบสี่ ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ เคลียร์เคลียร์ คันนี้ทะเบียน สามหนึ่งศูนย์แปด ครับ เลขไมล์อยู่ที่ แสนเจ็ด นะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวน์ก็ผ่อนอยู่ประมาณนี้นะฮะ สี่พันแปดร้อย ห้าพัน ต้นๆ อ่ะ ประมาณนี้เป็นในกลุ่มที่แบบว่าไม่แพงจนเกินไป แล้วเราเอา Vios เนี่ยปี สิบแปด ไปขับ ผมมองว่าคุ้มนะครับ ความเป็น Vios นะครับ ล็อตเนี้ยเลขไมล์อาจจะไม่ได้มันผสมกันมาเนาะ ไมล์เก้าหมื่นก็มี ไมล์แสนกว่าก็มี ไมล์สองแสนก็มี แต่ในความเป็น Toyota Vios ครับ มันขึ้นชื่อเรื่องความอึดถึกทนเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว อะไรถูกการ maintenance รักษาในระยะยาวเนี่ย เราใช้ได้สบายๆ เราเอารถไปผ่อนถูกๆ เอาไปขับนะครับ ถ้าเกิดว่าในอนาคตข้างหน้าเราจะต้องมีเปลี่ยนถ่ายของเหลว เราจะต้องมีเปลี่ยนถ่ายอารมณ์อะไรตามที่อายุการใช้งานมันใช้งานไปเนี่ย มันก็ประหยัดมันก็เสียไม่แพงอยู่ดีนะครับ และมันโคตรทนนะครับ ถ้าในเรื่องของเครื่องเกียร์เนี่ยหายห่วงได้เลยครับ ขับอย่างเดียวขับยาวๆเลยนะครับ ตามสบายนะฮะ อ่ะ ดูต่อครับ คันนี้ ทะเบียน สี่ศูนย์หกแปด เอาดูโพยนิดนึง สี่ศูนย์หกแปด เป็น Vios หนึ่งจุดห้า เจ เช่นเดียวกันครับ ราคาเดียวกันกับคันเมื่อกี้นี้เลย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับ เลขไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน โล ผมว่าโอเคนะ ไมล์ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน โล ถ้าเทียบกับคันนู้น คันนู้นทะเบียน สามหนึ่งศูนย์แปด ไมล์แสนเจ็ดกว่าๆนะครับ คันนี้ดีกว่า คันนี้เพราะว่าเลขไมล์น้อยมาอีกอีกหมื่นหนึ่งนะครับ ไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน โล ผมถามหน่อยฮะ ปี สิบแปด เนี่ย รถปัจจุบันเนี่ยผ่านมาแล้ว เจ็ด ปี ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า นะฮะ ผ่านมาแล้ว เจ็ด ปีวิ่งแสนหกไปหารดูนะ เอาแสนหกหารเจ็ดดู ผมว่าเฉลี่ยการใช้งานเนี่ยอยู่ประมาณ สองหมื่น กว่าโลต่อปีเนี่ย ผมว่าโอเค นะครับเป็นการใช้งานรถยนต์ปกติเลยนะครับแล้วรถพวกนี้รถหน่วยงานเขาเข้าศูนย์เช็คระยะตลอดอยู่แล้วทำให้เราสบายใจได้นะครับอันไหนอันหนึ่งอ่ะคุณผู้ชมครับผมคัดมาให้เรียบร้อยแล้วที่ผมขายทั้งหมดนะครับรถหน่วยงานผมคัดมาให้ที่เป็นเกรด A รถที่ไม่มีการชนหนักนะครับอาจจะมีริ้วมีรอยมีเฉียวมีอะไรบ้างนิดหน่อยตามตามการใช้งานเนาะอันนี้พูดตรงๆนะครับถ้าเกิดใครบอกคุณผู้ชมว่าโอ้รถคันนี้ผมไม่เคยเฉียวไม่เคยอะไรมาเลยโอ้คุณผู้ชมคิดเอาเองแล้วกันว่าจะเชื่อหรือไม่เชื่อผมขายตรงๆนะครับอันไหนมันมีเฉียวบ้างมีริ้วมีรอยเก็บนะครับไม่ต้องห่วงนะครับแต่ชนหนักไม่มีแน่นอนนะครับตรวจเจอซื้อคืน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกคันนะครับล้อแม็กเรียบร้อยครับ หนึ่งจุดห้า รุ่น J ไมล์แสน หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน คันนี้นะครับฟรีดาวผ่อนอยู่ประมาณสักเนี่ยแหละประมาณนี้แหละ สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน ต้นนะครับแล้วแต่ฟรีดาวได้ไหมฟรีดาวได้ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เคลียร์ไปนะครับขยับมา อ่ะมีอีกหลายคันให้ดูไปไวหน่อยนะครับเอามาดูคันนี้นะครับทะเบียนหกห้าสามเจ็ดนะครับหกห้าสามเจ็ดเปิดโพยแป๊บหนึ่งนะครับหกห้า สามเจ็ดเป็น Vios หนึ่งจุดห้า เจ คุณผู้ชมครับไม่โคตรน้อยคันนี้นะฮะคันนี้น่าสนใจกว่าไอ้สองคันนู้นคุณผู้ชมครับเพิ่มเงินหมื่นหนึ่งนะคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับไม่ถึง สามแสน อยู่ดีนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมเอา Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปีสิบแปดไปใช้นะปีเดียวกันครับเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน โลคุณผู้ชมถ้าไม่ซีเรียสว่าเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่เพิ่มขึ้นมามันจะเสียเปล่าหรือเปล่า นะฮะคันนี้ไมล์แสนสองนะครับแพงกว่าเดิมขึ้นมาอีกหมื่นหนึ่งผมมองว่าคุ้มที่จะจ่ายเพิ่มอีกหมื่นหนึ่งและเอาไมล์แสนสองไปใช้ เคลียร์ไหมครับรถผิวพรรณเดิมๆครับดูรอบคันนะฮะรับมาสดๆร้อนๆไม่มีแบบไม่มีแบบรอยบุบรอยบุ๋มรอยอะไรนะครับเซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้เรียบร้อยไม่ต้องไปติดเพิ่มเติมอะไรล้อแม็กมีให้เรียบร้อยนะครับไม่ต้องไปเปลี่ยนแม็กไม่ใช่ล้อกระทะนะครับเป็นล้อแม็กให้เรียบร้อยแล้วนะครับส่วนยางอะไรต่างๆเนี่ยผมเช็คให้พวกนี้ไม่ต้องห่วงนะครับของเหลวผมเปลี่ยนให้ฮะภาษีพรบทุกคันครับเวลาออกกับผมผมมีให้ครบทุกคันนะครับเป็นปีปัจจุบันด้วยเป็นปีหกเก้าด้วยโอเคไหมครับเคลียร์เคลียร์เอามาดูอีกคันหนึ่งนะมาสรุปให้สรุปให้นิดนึงทะเบียนหกห้าสามเจ็ดนะครับคันนี้ Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปีสิบแปดเลขไมล์ หนึ่งแสนสองหมื่นสองพัน โลราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับเรทผ่อนเนี่ยผมอยากให้เข้ามาคุยรายละเอียดกันนะ ที่ผมแจ้งไปเนี่ยเป็นเรทผ่อนเริ่มต้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องมาดูอาชีพกันอีกทีนึงนะอย่างสมมุติว่าพี่ A นะครับพี่ A อาชีพข้าราชการมีเครดิตนะครับประวัติเครดิตดีอ่ะอาจจะเป็นอาจจะ ผ่อนถูกกว่านี้อะไรแบบนี้นะครับหรือ พี่ B นะครับ อาชีพเกษตรกรแต่ไม่มีเครดิตอ่ะมันก็จะอาจอาจจะเป็นอีกเรทหนึ่งนะครับตรงนี้ก็ต้องเคลียร์กันไปแต่ละอาชีพนะครับเพราะฉะนั้นพูดคุยกันนิดนึงครับถ้าสนใจรุ่นไหนคันไหนทักมาหาผมโดยตรงครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ผมบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ครับ add ไลน์เข้ามาสอบถามดูนะครับต่อฮะคันนี้ฮะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจต้องบอกเลยว่าคันนี้ผมได้ส่งให้ลูกค้าผมดูหลายคนแล้วนะครับเพราะว่าอะไรฮะเพราะว่าเป็นหนึ่งในคันที่ไมล์น้อยที่สุดครับคันนี้เลขไมล์ เก้าหมื่
สี่พัน โล กับทะเบียน หกสี่แปด เป็นทะเบียน สาม ตัว เป็นทะเบียนที่มีราคาด้วยนะครับ ใครที่ชอบเลขอยู่แล้วนะฮะผมเชื่อว่า เขาซื้อแพงแน่นอนถ้าเราถอดขายนะครับ แต่ถ้าเกิดเราจะใช้ล่ะ ได้ไหมได้ครับ เราได้ทะเบียนเราได้ทะเบียนนี้นะนะครับ หกสี่แปด Vios หนึ่งจุดห้า เจ ปี สองพันสิบแปด นะครับ เลขไมล์เก้าหมื่นสี่พัน โล ราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คุณผู้ชมครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เท่านั้นนะ เอา Vios ตัว J ไปใช้ ล้อแม็กเหมือนเดิม สภาพรถเนี่ย กิ๊บกิ๊บเหมือนเดิม ล้อแม็กเรียบร้อย นะครับ ไมล์เก้าหมื่นสี่พัน โล สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ฟรีดาวก็ไล่ๆกันนะครับ พอแพงกว่ากันหมื่นหนึ่งค่างวดอาจจะขยับสักสองร้อย คันนี้ก็จะผ่อนอยู่ประมาณ ห้าพัน นิดๆ อ่ะนะ ก็น่าสนใจนะครับ ต่อมาฮะ ทะเบียน แปดห้าสองศูนย์ ไปไวนิดนึงนะครับ ผมไม่แช่นานนะ ผมมีหลายคันให้ดูนะครับ ทะเบียน แปดห้าสองศูนย์ เดี๋ยวผมขอดูข้อมูลแป๊บหนึ่งคุณผู้ชม แปดห้าสองศูนย์ เอ ใบข้อมูลไม่มีนะ คันนี้ นะ ข้อมูลไม่มี เดี๋ยวผมอัปเดตให้ดูอีกทีนึงนะครับสำหรับตัว Vios ทะเบียน แปดห้าสองศูนย์ นะครับ เดี๋ยวผมขอข้ามไปก่อนแล้วกัน อ่ะ นะครับ ทะเบียน เก้าหกหกหนึ่ง คุณผู้ชมครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ครับ คันนี้นะ เก้าหกหกหนึ่ง ใครไม่ชอบรุ่น J ขยับมาเป็นรุ่น E ได้นะครับ รุ่น E คันนี้ราคาอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่น ครับ ไมล์น้อยครับ ไมล์แสนห้าพันนะ รุ่น E มันจะไล่มาอย่างนี้ J E G แล้วก็ S นะครับ วันนี้รุ่น G กับรุ่น S เนี่ยผมยังไม่มีอัปเดตให้นะรุ่น G เนี่ยเป็นตัวรองท็อป รุ่น S เป็นตัวท็อป วันนี้มีตัว J กับตัว E คันนี้เป็นตัว E ครับ เป็นตัวกลาง ถามว่าเหมือนกันไหมจริงๆแล้วเนี่ยเหมือนกันนะครับ ช่วงล่างระบบเครื่องยนต์นะครับ ล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเหมือนกันหมดแล้วนะครับ ต่างกันที่ไฟตัดหมอกเลยคู่หน้า แล้วก็การตกแต่งดีไซน์ภายในเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ รุ่น E สามแสนหนึ่งหมื่น ครับ คันนี้ไมล์น้อย ไมล์แสนห้าพันนะครับ ก็น่าใช้นะ สามแสนหนึ่งหมื่น ก็ผ่อนอยู่ประมาณสัก ห้าพัน กว่าๆ ห้าพัน ห้าพันสี่ ประมาณนี้นะครับ ก็น่าสนใจนะครับ เออ แปลกคันนี้ทำไมผมหาทะเบียนไม่เจอนะ คุณผู้ชม เดี๋ยวผมขอไล่อีกทีนึง แปดห้า อ่ะ เจอแล้วคุณผู้ชมครับ แปดห้าสองศูนย์ ผมเจอแล้ว เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ครับ ราคาเริ่มต้นเลยครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เท่านั้นได้รุ่น E ไปใช้ คันนี้ สามแสนหนึ่งหมื่น นะ ไม่แสนห้าพัน แต่คันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หายไปกว่าประมาณ สี่หมื่น บาท ทำไมถึงหายไป สี่หมื่น บาท เพราะคันนี้เลขไมล์เยอะ เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น อ่ะ นะฮะ ก็พูดกันตามตรงนะ เลขไมล์ สองแสนห้าหมื่น นะครับ แต่ราคาโคตรถูก สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ใครไม่ซีเรียสนะครับ ใครมั่นใจว่าตัวเองเนี่ย ดูแลรถเป็นอยู่แล้วนะครับ จัดได้เลยคันนี้ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน หรือว่าใครที่ต้องใช้รถนะครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน อยู่ในงบ คันนี้จัดได้นะครับ โครงสร้างเกรด A ไม่มีชนแน่นอน แต่เลขไมล์เยอะ สองแสนห้าหมื่น นะครับ ก็ผ่อนถูกสุดแล้ว ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับ นี่คันนี้ผ่อน สี่พันแปดร้อย อ่ะ ขยับมาดูต่อไปนะครับ นะ ทะเบียนระยองครับ สามห้ ห้าแปดหนึ่งครับคันนี้สามห้าแปดหนึ่งเดี๋ยวดูข้อมูลก่อนทะเบียนระยองสามห้าแปดหนึ่งเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โลนะครับ หนึ่งแสนสามหมื่นเจ็ดพัน โลก็ถือว่าไม่น้อยอยู่ดีกับรถปีสิบแปดแล้วราคาเนี่ย สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน เองนะครับน่าใช้ครับสวยน่าใช้ผิวพรรณรอบคันเนี่ยสวยงาม นะฮะนี่ ไม่มีบุบไม่มีบุ๋มไม่มีลักยิ้มอะไรนะครับแต่ละคันเนี่ยที่ผมไล่มาให้ตั้งแต่หัวแถวตรงนู้นเนี่ยคุณผู้ชมดูสิแต่ละคันแบบ กิบกิบทั้งนั้นเลยคันนี้เข้ามาใหม่เหมือนกันนะครับแต่ไม่ได้มามาคนละล็อตกันมาคนละล็อตกันคันนี้ หนึ่งจุดห้า มิดปีสิบเก้านะครับปีสิบเก้าราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับคันนี้ผมเคยรีวิวลงช่องไปแล้วทีหนึ่งเนี่ย สามแสนหกหมื่นเก้าพัน ไม่น้อยนะตัวมิดปีสิบเก้านะครับเผื่อใครสนใจที่แบบว่า up size ไปเลยนะครับสู้ราคาหน่อยนะนิดนึง สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เนี่ยฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ หกพันสองร้อย นะครับ เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลนะครับ หนึ่งแสนเจ็ดพัน โลกับรุ่นมิดปีสิบเก้าน่าใช้นะครับยังว่างอยู่เบาะหนังเรียบร้อยแล้วภายในมีจอทัชสกรีนอะไรครบหมดทุกอย่างเลยนะครับนี่ เปิดไม่ได้ไม่เป็นไรผมส่องให้ดูภายใน นะครับมีจอทัชสกรีนเบาะเป็นหนังเรียบร้อยหมดแล้วนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรากลับไปดูกันที่สาขาใหญ่ยังมีจอดอีกหลายคัน ยังมีจอดอีกหลายคันนะครับตรงนี้โกดังสามที่เอามาเก็บแล้วบางคันนะครับใครสงสัยตรงไหนทักเข้ามาโทรเข้ามาถามนะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดผมบิวเพชรยนต์ครับยินดีให้บริการเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะครับอ่ะตรงนี้มีอีกสองคันเอามาดูก่อนนี่ อีกสองคันนะครับ กล้องสั่นนิดนึงคุณผู้ชมผมเดินเนาะทะเบียนหกเจ็ดสองเก้านะครับนี่ทะเบียนหกเจ็ดสองเก้า Vios หนึ่งจุดห้า เจ ครับหกเจ็ดสองเก้าผมขอดูเลขไมล์กับราคาให้นิดนึง หกเจ็ดสองเก้าครับ Vios J ครับไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน โล หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพัน โลครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับผิวพรรณรอบคันสวยงาม อ่านี่ผิวพรรณรอบคันสวยงามล้อแม็กเรียบร้อยครับทุกคันเลยมีเซ็นเซอร์หลังให้นะตอนนี้มีตำหนินิดนึงด้านหลังมีตำหนินิดนึงเดี๋ยวเก็บงานให้นะครับเป็นรอยกระเทาะนิดนึงนะครับเดี๋ยวเก็บงานให้นะตรงไหนมีผมบอกมีนะครับเราเน้นกันที่ราคานะครับเลขไมล์เนี่ยผมว่าโอเคนะมันไม่ได้ไมล์แบบ สองสาม แสนอะนะครับไมล์แสนต้นๆแสนกลางๆหรือไมล์หลักหมื่นก็มีนะครับถัดมาอีกคันนึงครับทะเบียนห้าหกสองแปดฮะห้าหกสองแปดเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน ครับคันนี้เลขไมล์แสน หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน โลนะครับ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพัน โลกับราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับฟรีดาวน์เนี่ย rate มันจะใกล้ๆกันนะคุณผู้ชม สี่พันแปดร้อย สี่พันเก้าร้อย ห้าพัน ต้นประมาณนี้นะครับตรงนี้คือส่วนหนึ่งและน่าจะสักประมาณสิบคันสิบกว่าคันได้นะครับเดี๋ยวเราไปดูอีกสาขาหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมพาคุณผู้ชมเดินไปนะฮะเดี๋ยวไปเจอที่สาขาใหญ่เพชรยนต์ครับไปฮะ
โอเคครับคุณผู้ชมครับเรามาถึงสาขาใหญ่นะครับอาณาจักรนะรถยนต์มือสองนะครับที่ใหญ่ที่สุดแล้วนะครับในย่านมีนบุรีคุณผู้ชมครับตอนนี้สต็อกรถกว่าสี่ร้อยกว่าคันแล้วนะฮะเรามาดู Vios ที่เหลือกันนะครับคันนี้มาคนละล็อตแต่เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับได้รีวิวลงช่องไปเรียบร้อยแล้วนะเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid นะครับใครไม่ชอบสีบรอนซ์เงินเนาะสีบรอนซ์เงินมันเยอะแล้วสีดำคันนี้น่าสนใจฮะเลขไมล์อยู่ประมาณแสนสองนะครับทะเบียน สี่หนึ่งห้าหนึ่ง ครับเลขไมล์ประมาณแสนสองนิดๆนะกับราคา สามแสนหกหมื่นเก้าพัน เป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น Mid ปี สองพันสิบเก้า รถหน่วยงานมือเดียวป้ายแดงเหมือนเดิมครับนี่ภายในตัว Mid อ่ามาดูกันนะข้อแตกต่างจากรถพวกอ่าพวกนี้นะรถเนี้ยพวกนี้จะเป็นรุ่น J รุ่น E ตัว Mid เนี่ยจะเป็นรุ่นที่อัปเกรดขึ้นมาแล้วเป็นตัวรองท็อปนะครับเขาจะเป็นพวงมาลัยเนี่ยจะเป็น multifunction มีปุ่มนะมีปุ่มกดพวงมาลัยหุ้มหนังเบาะเป็นหนังเรียบร้อยแล้วภายในจะตกแต่งด้วยสี rose gold แบบนี้นะครับแล้วมีจอตรงกลาง touch screen ให้มีแอร์ออโต้ให้นะครับแล้วก็ทุกคันเป็นเกียร์ออโต้อยู่แล้วนะครับระบบเกียร์ระบบช่วงล่างนะครับเหมือนกันหมดแหละนะ Vios เนี่ยจะเป็นรุ่น J รุ่น E รุ่น G รุ่น S นะครับหรือจะเป็นรุ่น Entry Mid หรือว่า High เนี่ยระบบช่วงล่างนะครับระบบเกียร์ระบบเครื่องยนต์นะครับใช้ตัวเดียวกันหมดเลยเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสมันจะแตกต่างกันที่ออปชันฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับอย่างเช่นไฟหน้าอย่างเงี้ยอันนี้เป็นไฟหน้าฮาโลเจนอันเนี้ยเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์อ่ะแบบเนี้ยเล็กๆน้อยๆเน้นไปที่โครงสร้างรถครับโครงสร้างเดิมเกรด A เน้นไปที่ราคาครับเราไหวแบบไหนนะครับถ้าชอบกลุ่มราคาแบบไม่เกิน สามแสน ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่สักประมาณ สี่พัน กว่าๆ ห้าพัน ต้นๆน่ะล็อตเนี้ยน่าสนใจมากนี่มาอีกคันหนึ่งละเดี๋ยวผมไล่ให้ดูมาเริ่มต่อเลยดีกว่าไม่เสียเวลานะครับ ให้เขาจอดให้เสร็จก่อนทะเบียนหกเจ็ดห้านะครับทะเบียนหกเจ็ดห้าครับเดี๋ยวดูข้อมูลในนี้ก่อนนะทะเบียนหกเจ็ดห้า อ่ะเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J นะครับคันนี้นะ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ทะเบียนสวยสามตัวเหมือนกันแต่เลขไมล์เยอะนะคันนี้นะครับแต่ได้ราคาถูกครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน เป็นราคาเริ่มต้นของล็อตนี้เลย สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ต่ำสุดครับคันนี้เลขไมล์อยู่ที่ สองแสนสามหมื่นสามพัน โลเป็น Vios รุ่น J ปีสิบแปดนะครับอ่าที่แจ้งไปก็สรุปแล้วคือไม่มีปีสิบเจ็ดเลยนะเป็นปีสิบแปดล้วนๆเลยนะครับกับปีสิบเก้านะฮะอ่ะคันที่เขาขยับอยู่นี้นะครับเอามาจอดเดี๋ยวจะถ่ายคลิปอีกรอบนึงนะไอ้ที่มาจอดรถตรงนี้นะครับ ทะเบียนหกเจ็ดสองเก้าเดี๋ยวขอดูข้อมูลหกเสียงดังนิดนึงนะคุณผู้ชมพอดีเขากำลังช่างกำลังอ่าปรับปรุงบริษัทด้วยนะครับหกเจ็ดสองเก้าครับ Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J นะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน คันนี้ เมื่อกี้เมื่อกี้เราถ่ายไปแล้วนี่นะคุณผู้ชมคันนี้เขาเขาถอยขยับออกมาเพื่อที่จะถ่ายให้เราดูต่อนะครับอ่าไมล์แสนสี่สามพันนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นะครับอ่ะทะเบียนห้าเจ็ดแปดคันนี้นะครับทะเบียนห้าเจ็ดแปด สามตัวสวยๆอีกแล้ว ห้าเจ็ดแปดครับนี่ตามนี้เลย หนึ่งจุดห้า รุ่น J ปีสิบแปด ไมล์แสนเจ็ดนะครับไมล์แสนเจ็ด ราคาอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับทะเบียนสวยนะไมล์แสนเจ็ดได้เป็นรุ่น J ด้วย ส
สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับผิวพรรณรอบคันแต่ละคันเนี่ยสวยงามทั้งนั้นนี่นี่มาอีกคันแล้วอ่ะเมื่อกี้นี้คันคันที่ผมรีวิวไปนะครับที่คุณผู้ชมเพิ่งดูมาเขากำลังมาจอดตั้งถ่ายกันตรงนี้อีกทีหนึ่งนะครับทะเบียนหกสี่แปดเก้าไมล์เก้าหมื่นกับอีก สี่พัน โลนะครับเดี๋ยวขออนุญาตน้องสุเลยดีกว่าน้องสุขออนุญาตแป๊บหนึ่งฮะน้องสุนี่ดูเลขไมล์ฮะ เก้าหมื่นสี่พัน โลชัดๆนะครับคันนี้ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน นี่น้องสุขับมาเรียบร้อยนะครับดูต่อคันหลังครับทะเบียนห้าหกสามสี่ฮะนี่ ห้าหกสามสี่ผมขอดูดูโพยก่อนห้าหกสามสี่คันนี้ไม่เยอะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E นะครับมีไฟตัดหมอกแบบนี้นะครับล้อแม็กเรียบร้อยนะครับเบาะก็ยังเป็นเบาะผ้าอยู่นะไม่มีจอให้นะครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน ครับไมล์ สองแสนสองหมื่น นะครับอ่ะข้ามไปคันนู้นนะครับทะเบียนสามห้าห้าสองนะครับสามห้าห้าสองสวยงามตามท้องเรื่องเหมือนเดิมนะครับผิวพรรณรอบคันสวยงามเลยห้าสามสามสองขอดูโพยก่อนห้าสามสามสอง Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ครับเลขไมล์ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โลนะครับ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โลกับราคา สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน น่าสนใจไหมคุณผู้ชมน่าสนใจทั้งนั้นเลยแต่ละคันแต่ละคันนะเนี่ย สองแสน กว่าๆนะครับราคาไม่ถึง สามแสน ผมเชื่อว่าใครหลายคนถูกใจแน่นอนนะครับคันนู้นกำลังจะถอยมาอีกคันหนึ่งแล้วทะเบียนเจ็ดสองหกห้ามาแล้วแวบนะครับทุกคันสมบูรณ์หมดทุกอย่างนะครับเช็คให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับรถเกรด A ช่วงล่างดีเครื่องยนต์เครื่องเกียร์สวยงามนะครับคันนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นล้อแม็กเป็นล้อกระทะอยู่ทะเบียนเจ็ดสองหกห้าครับอ่ะดูโพยกันนิดหนึ่ง อ่ะระหว่างเราดูโพยนะเราเดินนิดหนึ่งทะเบียนเจ็ดสองหกห้าครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า Entry ปีสิบเก้าคุณผู้ชมครับคันนี้เป็น Entry วนกลับมาหน่อยคันนี้เป็น Entry ปีสิบเก้านะครับเป็นโฉมสุดท้ายแล้วของ Toyota Vios เลขไมล์ไม่เยอะด้วยเจ็ดสอง อ่าเจ็ดสองหกห้าไมล์แสนสาม สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันได้รถปีสิบเก้านะครับสามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเนี่ยคุณผู้ชมผ่อนอยู่ ห้าพันเจ็ดร้อย เองแต่ได้ปีสิบเก้านะไมล์แสนสามไปใช้อ่ะน่าสนใจนะคันนี้นะครับขยับไปดูไกลๆหน่อยเดี๋ยวมีอีกหลายคันผมพาไปดูไปเดินดูโซนช่างด้วยนี่นี่คันนี้มาอีกแล้ว เจ็ดหกเก้าหนึ่งคุณผู้ชมคันนี้เจ็ดหกเก้าหนึ่งอ่ะมาดูกันให้เห็นชัดเจ็ดหกเก้าหนึ่งครับ เดี๋ยวดูโพยสักครู่เจ็ดหกเก้าหนึ่ง เจ็ดหกเก้าหนึ่ง Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J ครับ สองแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับเลขไมล์แสนสอง หนึ่งแสนสองหมื่นสองพันโลกับทะเบียนเจ็ดหกเก้าหนึ่งคันนี้นะครับอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวเราเดินไปดูโซนช่างผมขออนุญาตตัดคลิปนิดนึงนะว่า โซนช่างมีรถอีกหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันครับโอเคครับคุณผู้ชมนะเรามาถึงโซนช่างกันที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่รถกำลังสปาอยู่อย่างพวกนี้นะฮะเราก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้คุณผู้ชมเสร็จสับนะเนี่ยมามุดมามุดดูช่วงล่างแคมรี่กันนิดนึงเป็นไงคุณผู้ชมครับเอี่ยมกริบทุกคัน นะครับนี่เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ทุกคันนะสปาอ่ะสองคันนะครับกำลังสปาเลยอ่ะคุณผู้ชมดูสภาพนะผมยกตัวอย่างให้คุณผู้ชมดูนะครับคันที่เขาล้างแล้วก็เขาขัดสีนะครับมันจะเอี่ยมกริบสวยงามแบบนี้เลยดูคันนี้กันนิดหนึ่งห้าหกหนึ่งสี่เดี๋ยวขออนุญาตดูโพยห้าหกหนึ่งสี่หาไม่เจอฮะคุณผู้ชมสักครู่นะ ห้าหกหนึ่งสี่นะครับเจอแล้วนะครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ไมล์ สองแสนเจ็ดพัน โลนะครับราคาอยู่ที่ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน เนี่ยคุณผู้ชมดูสภาพรถแรกรับนะครับพอล้างฝุ่นล้างขัดสีอะไรเรียบร้อยแล้วเป็นไงฮะ เอี่ยมเงาวับสภาพรถไม่มีริ้วไม่มีรอยอะไรนี่คือรถหน่วยงานเกรด A ครับล็อตนี้ทั้งล็อตเลยนะครับคันนี้ไมล์ สองแสนเจ็ดพัน โลนะครับ สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E ปีสิบแปดอ่ะนะครับคันนี้ทะเบียนห้าหกสามหนึ่ง นะห้าหกสามหนึ่งกำลังสปาอยู่เนี่ยกำลังล้างขัดสีฉวีวรรณให้ห้าหกสามหนึ่งเดี๋ยวขออนุญาตดูข้อมูลก่อนนะฮะรถเยอะตาลายหมดแล้วคุณผู้ชมห้าหกสามหนึ่งเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น E อ่ารุ่น J นะครับ ไม่โหไม่ไม่เยอะอะคุณผู้ชมคันนี้ไม่สองแสนสองแสนกว่าเหมือนกันอะนะฮะ ก็เดี๋ยว เอาขออภัยคุณผู้ชมคันนี้เป็นรุ่น E รุ่น E ไมล์แสนสี่นะครับไมล์หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพันโลกับราคา สามแสนหนึ่งหมื่น บาทนะครับก็สปาอยู่นะก็จะประมาณนี้อ่ะมีคันนี้อีกคันหนึ่งอีกมีอีกสองคันในตรงนี้โหเยอะแยะไปหมดเลยคุณผู้ชมผมเชื่อว่าคลิปนี้ดูกันแบบจุใจแน่นอนหนึ่งหกสี่เจ็ดครับเป็น Vios หนึ่งจุดห้า รุ่น J แน่นอนทะเบียนหนึ่งหกสี่เจ็ด รุ่น J ปีสิบแปดครับไมล์ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน โลนะฮะ หนึ่งแสนแปดหมื่นหนึ่งพัน โลราคาเริ่มต้นครับ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับฟรีดาวก็ผ่อนอยู่ประมาณ สี่พันแปดร้อย นะครับห้าหกหนึ่งหนึ่งครับโหเยอะมาก ห้าหกหนึ่งหนึ่ง ไมล์แสนเก้า Vios รุ่น E ฮะ E นะครับออ่างสระ E ไมล์ หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพัน โลราคา สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับขยับมาคันนี้ครับทะเบียนเจ็ดหกหนึ่งสี่ครับ เจ็ดหกหนึ่งสี่เดี๋ยวขอดูข้อมูลก่อนเจ็ดหกหนึ่งสี่ โหข้อมูลหายากมากเลยคุณผู้ชมดูเนี่ย เนี่ยตาผมลายหมดเลยคุณผู้ชมช่วยผมหาดิเจ็ดหกหนึ่งสี่อยู่ไหนเอ่ยเจ็ดหกหนึ่งสี่ผมหาไม่เจออ่ะคุณผู้ชม อ่าไม่แน่ใจเลยคุณผู้ชมครับถ้างั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตข้ามไปก่อนแล้วกันผมเชื่อว่า ทั้งหมดทั้งมวลที่ผมถ่ายมาเนี่ยมันเยอะจนแบบว่าดูไม่หลับไม่ไหวแล้วอ่ะคุณผู้ชมฮะ ถ้าสนใจรุ่นไหนคันไหนนะฮะที่ผมได้ พาคุณผู้ชมดูไปนะครับติดต่อมาได้โดยตรงเลยนะครับเดี๋ยวผมคัดให้อีกทีนึงแล้วกันเอาแบบนี้แล้วกันผมคัดให้คุณผู้ชมอีกทีนึงนะครับในเรื่องของคุณผู้ชมตั้งโจทย์มาเลยคุณบิวผมขอรุ่น J เนาะไม่น้อยน้อยที่สุดที่มีนะตอนนั้นเดี๋ยวผมคัดให้นะครับหรือจะเอารุ่น E เอาไมล์น้อยที่สุดณตอนนั้นที่มีเดี๋ยวผมคัดให้นะครับ ตีกรอบมาได้เลยราคาไม่เกิน สามแสน ทั้งนั้นเลยแต่ละคันนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมตัดสินใจได้นะครับแล้วก็เลือกกันแบบโอ้โหแหลกล้านอ่ะเนี่ยคุณผู้ชมดูดิ ยี่สิบสองคันน่ะในมือผมอ่ะข้อมูลอ่ะแล้วผมพาคุณผู้ชมเดินดูเนี่ย โอ้โห
เริ่มต้นไม่ถึง สามแสน ครับ เริ่มต้น สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ครับ ฟรีดาวน์ผ่อนเริ่มต้นที่ สี่พันแปดร้อย ครับ ข้าราชการและวิสาหกิจออกได้ครับ ต่างจังหวัดออกรถได้ครับ ถามว่าบริษัทอยู่ตรงไหนครับ บริษัทอยู่ที่มีนบุรีครับ กรุงเทพ ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่งครับ เนี่ยอาณาจักรนะครับ ผมบอกได้เลยว่าคุณผู้ชมเข้ามาเนี่ยออกไม่ได้แน่นอน ได้รถกลับบ้านแน่นอน นะครับ ล็อตนี้ทั้งล็อตเลย น่าสนใจ น่าใช้งานมาก ก็ฝากคุณผู้ชมไปด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะสนใจรุ่นไหนคันไหน ทักเข้ามาโทรเข้ามาสอบถามผมได้เลยโดยตรงนะครับบิวเพชรยนต์ผู้จัดการฝ่ายขายนะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด ครับสำหรับคลิปนี้ยังไงผมขอตัวลากันไปก่อนนะครับยังไงทักมานะครับสวัสดีครับ